Atma หรือ Soul เป็นพลังงานจิตที่อยู่บนเหนือศีรษะของเราสามฟุต เยื้องไปทางข้างหลังนิดนึง Atma มีลักษณะกลมๆ มีหยดน้ำมากมาย ตรงกลางสีขาวกลมคล้ายลูกตา กลางคืนเวลาเราหลับ Atma ออกไปท่องเที่ยว แต่ร่างกายก็ยังรักษาสภาพร่างกายเราไว้ได้ ให้หายใจให้มีชีวิตอยู่ เราไม่เข้าใจคิดว่าเป็นแค่ความฝัน ทำให้เราไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยว่าเกิดอะไรขึ้น เรารู้แต่ว่าวันหนึ่งเราต้องตาย เราก็เลยมีแต่ความกลัว ร่างกายของเราเวลาหลับสนิท ให้ลองปลุกดู เหมือนกับคนตาย เพราะว่าจิตเราไปท่องเที่ยวไกลมาก ลึกมาก แต่เมื่อเรากลับมา เราก็ถูกจินตนาการจากสมอง สักแต่เพียงว่ามันเป็นแค่ความฝัน บางครั้งเราอยู่ในความกลัว เราไม่เข้าใจชีวิต เรื่องนี้ไม่มีใครบอกเรา ไม่มีใครมาบอก คือการสื่อสารข้อมูลทางจิต ซึ่งข้อมูลจะไม่ตกหล่น เวลาคุยกันก็จะคุยกันทางจิต ไม่ได้ใช้รูปร่างคุยกัน